เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรากำลังพูดกันด้วยเรื่องธรรมชาติเพื่อความพ้นทุกข์ ตอนธรรมชาติไม่อนุญาตให้มีอัตตา แม้ว่าจะคุยกันมา แล้วหลายตอนก็ยังไม่สิ้นกระแสความ เพราะจะว่าไปเรื่องธรรมชาติ <laughs> แม้แค่แง่มุมไม่อนุญาตให้มีอัตตา ก็มีขอบเขตที่กว้างใหญ่ไพศาล มีมุมให้มองได้อย่างมากมาย เกินกว่าจะคุยกันสั้นๆได้จบ จำเป็นจะต้องคุยกันยาวๆ แม้กระนั้นจะว่าไปต่อให้พูดคุยกันทั้งชีวิต มันก็ไม่หมด เราจึงตั้งใจจะคุยกัน เท่าที่เห็นว่าเพียงพอต่อการนำมาประพฤติปฏิบัติ ก็เพื่อความพ้นทุกข์นั่นเอง เท่านั้น มันก็ยังต้องใช้เวลาหลายวัน <laughs> พูดกันหลายตอน แต่ก็ยังไม่จบดังว่านั้น ทั้งยังมีบางวัน เช่นวันวานกับวันนี้ที่อดไม่ได้ ให้แวะข้างทาง อย่างคราวนี้ก็ปรารภอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ ที่ภาคเหนือของไทย นายตะวันผู้พูด เคยแรมรอนนอนตามป่าช้าศาลาเมน มาทั่วแผ่นดินไทยทุกจังหวัดทุกอำเภอจวนเจียนจะทุกตำบล เป็นคนได้ไปเห็นมากับตาตัวเอง ก็เลยอดที่จะคิดไม่ได้ว่า หรือหลงตัวเองบ้างไม่ได้ว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี้ เราเป็นคนหนึ่งซึ่งมองเห็นเหตุปัจจัยมันได้อย่างรอบคอบรอบด้าน มันก็จึงอดที่จะเอามาพูดกันไม่ได้ อย่างเรื่องของน้ำท่วมนี่ แน่นอน สาเหตุมันก็มาจากธรรมชาติ เป็นภัยธรรมชาติ ที่หลายแง่มุมมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรามนุษย์ หรือเราผู้เป็นมนุษย์นี้ไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้ เราก็ต้องเผชิญ แล้วก็ปรับตัวไป แต่มันก็มีอีกหลายแง่มุมที่ มันมีส่วนที่เรานี่แหละเป็นคนไป ซ้ำเติมให้สถานการณ์มันเลวร้ายรุนแรงขึ้น อย่างเรื่อง ภัยธรรมชาติที่เกิดจากฝนตกหนักเกินไป นี่ถ้า มัน ไม่มี พฤติกรรมหรือการกระทำของมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้อง ธรรมชาติก็ยังป้องกันเราเอาไว้ได้อยู่ อย่างถ้าป่าไม้มันไม่หายไป ป่าไม้บนยอดดอยบนภูเขายังอยู่ ป่าเหล่านั้นก็จะเป็น ทั้งอ่างเก็บน้ำตามธรรมชาติทั้งเขื่อนตามธรรมชาติ ที่อุ้มซับน้ำเอาไว้ หรือเป็นเครื่อง ป้องกัน ขัดขวางน้ำที่หลากมาไม่ให้รุนแรงเกินไปเหล่านี้เป็นต้น มันก็ จะยังมีเหตุป้องกันอยู่เพราะนั้น เรื่องปัญหาอุทกภัยนี้ ไอ้ธรรมชาติก็รุนแรงและก็อยู่เหนือวิสัยที่เราจะไป จัดการอะไรได้อันนี้ก็มีส่วนจริงแต่ว่าที่เราไปทำลายธรรมชาติเช่นบุกรุกทำลายป่าอันนี้เป็นปัญหาของเราเองแน่ๆที่เราจะต้องแก้ไข ในทางพุทธศาสนาก็สอนไว้ให้ เรารู้จักอิทัปปัจจยตาคือมองเห็นเหตุปัจจัย ในสากลเขาก็มี เช่น causation คือการหาสาเหตุของมันเนี่ย มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่คำพูดเป็นคนละคำ ในทางพุทธศาสนาของเรา เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ในทางสากลเขาว่า causation หรือ causality อะไรก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายก็คือเราจะต้องหาเหตุหาปัจจัยหาที่มาที่ไปของมันให้เจอแล้วแก้ปัญหาให้ตรงจุด ก็จะช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ได้นะครับ